ที่แปดนะครับการสลายตัวของธาตุกัมมันตภาพรังสีนะครับเราไม่มีธาตุกัมมันตภาพรังสีให้เราทดลองหรอกนะครับเรามีแค่แบบจำลองแบบจำลองที่เราใช้ก็คือลูกเต๋านะครับอ่านะครับ ทีนี้เนี่ยลูกเต๋าที่เราใช้ทำการทดลองเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือลูกเต๋าแบบที่หนึ่งเนี่ยจะมีแต้มอยู่หน้าเดียวนะครับอ่า ก็คือมีหน้าเดียวนะครับ มันก็คือเป็น โอกาสเกิดก็คือหนึ่งในหกเพราะมันมีหกหน้าเนาะลูกเต๋า นะครับโอกาสที่เราจะเห็นแต้มหนึ่งก็คือ หนึ่งในหกนะครับอันนี้ เป็นลูกเต๋าบอกมีแต้มหน้าเดียวแต่มีอยู่สองหน้าสองด้านนะครับก็คือมีด้านนี้กับด้านนี้ นะครับเพราะนั้นโอกาสเกิดก็คือสองในหกนะครับอ่ามันก็จะไม่เท่ากัน เนาะในการทดลองก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ แค่เราเทลูกเต๋านะครับแล้วอย่าให้ลูกเต๋ามันหล่นนะครับ อ่า เรามาดูนะครับการทดลองนี่นะครับ เราจะทำการทดลองนะครับด้วยการโยนลูกเต๋านะครับครั้งที่หนึ่งและดูแต้มที่ออกหนึ่งแล้วเราก็เอาออก นะครับครั้งที่สองทำเหมือนกันครับ แล้วก็เอาออก เนาะพอออกปุ๊บจำนวนลูกเต๋ามันก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วก็นับจำนวนนะครับที่เหลืออ่ะ นะครับตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้นะ นะครับ ผมก็ ทอยครับ อืม อาจจะไม่พลิกหน้ามันนะครับตาม ตามที่มันเกิดนะครับอืม แล้วเราก็ทอยครับ เนาะ อันไหนที่มันนะครับแต้มจุดนะครับหน้าหนึ่งเราก็เอาออกนะครับอ่ะ ครั้งที่หนึ่งนะครับ อืมแต่เดิมจริงๆเราต้องนับไว้ก่อนนะครับทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับถ้าถ้าดูตามคู่มือน่าจะหนึ่งร้อยนะครับอ่า เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับ สองโลก เนาะอ่าจริงๆเรา เราทอยในพื้นที่เรียบๆนะครับ อ่าผมก็สมมติว่ามีหนึ่งร้อยนะนะครับผมก็นับอันนี้ออก สอง สาม สี่ ห้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับอ่ะจะมีสิบเก้าลูกนะครับเราก็เอา หนึ่งร้อยลบสิบเก้าแต่สมมุติถ้าเกิดไม่ใช่หนึ่งร้อยก็เอาค่านั้นครับอ่ะสมมติผมกะกะ จริงๆเราต้องนับเนาะอาจจะสักห้าสิบก็ห้าสิบลบสิบเก้าอันนี้ก็ออกไป เสร็จแล้วเราก็เอาเนี้ยครับ รวบมาใหม่ แล้วก็ทอยใหม่เนาะ เราก็ใส่ไปใหม่นะครับ เมื่อกี้สิบเก้าเนาะ หนึ่งสิบเก้านะครับ ถ้าไม่พออาจจะต้องใช้กระบอกใหญ่กว่านี้นะครับ นะครับอันนี้ เล็กไปนะครับอาจจะใช้กระบอกนี้ก็ได้ นะ แล้วเราก็ทอยเหมือนเดิมครับ อืม อ่ะ เราก็นับออกนะครับที่มีแต้มหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบ สี่สิบห้าสิบหก สิบ เจ็ดสิบแปดนะครับ อ่าอันนี้ได้สิบแปดนะครับ อ่าแล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับซ้ำไปเรื่อยๆแล้วก็บันทึกนะครับอ่า เนาะ ก็ทอยไปเรื่อยๆครับ อืมเนาะทอยจนกว่าจะครบสิบห้าหรือทอยจนกว่าลูกเต๋ามันจะเหลือน้อยนะครับ ทึกนะครับสมมุติว่าเราทอยครบสิบห้าครั้งเนาะ เราก็บันทึกจำนวนลูกเต๋าที่เหลืออยู่นะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามจนถึงครั้งที่สิบห้าเสร็จแล้วเราก็ไปวาดกราฟนะครับวาดกราฟเราก็ หา นะครับหาครึ่งชีวิตนะครับอ่าเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับทีนี้เรามาดูอีกตอนหนึ่งนะครับก็คือเราจะเปลี่ยน เนาะเปลี่ยนจากหนึ่งจุดเป็นสองจุดนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับที่มันมี แต้มหนึ่งจุดอยู่สองหน้านะครับโอกาสที่เกิดก็บอกไปแล้วมันคือสองในหกนะครับเราก็โปรยเหมือนกันโปรยลงไปนะครับ แล้วเราก็นับออกทำทุกอย่างเหมือนกับแต้มหนึ่งเลยครับอ๋อเราก็ อันเอาอันที่มีขึ้นแต้มหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นว่ามีมีหน้าเป็นจุดขึ้นเนี่ยเอาออกให้หมดไอ้ส่วนที่เหลือก็ไปทอยใหม่นะครับก็คือทำซ้ำอย่างเงี้ย นะครับให้ได้สิบห้าครั้งหรือจำนวนลูกมันเหลือน้อยๆนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาข้อมูลเนี้ยไปพลอตกราฟเพื่อหา ครึ่งชีวิตนะครับก็คือการแผ่รังสีเนี่ยมันก็คือการที่ พอวัตถุมันเอ่อพอสสารมันแผ่รังสีออกไปแล้วเนี่ยจำนวนมันก็จะลดลงครับ อ่าคำว่าความหมายของครึ่งชีวิตก็คือเวลาที่มันทำให้จำนวนของมันน่ะเหลือครึ่งเดียวอย่างเช่นตอนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะมีสสารอยู่หนึ่งร้อยตัวแผ่รังสีปุ๊บเหลือห้าสิบตัว อันนี้ก็คือครึ่งชีวิตนะครับคำว่าห้าสิบแต่จริงๆเวลาที่เราจับเวลาแล้ว แล้วเรานับจำนวนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่ได้ครั้งเดียวได้ห้าสิบหรอกครับมันก็แล้วแต่เวลาครับ ครึ่งชีวิตของสารแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถค้นดูได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับว่ามันจะมีเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นที่เราใช้เลยก็คือคาร์บอนสิบสอง คาร์บอนสิบสี่นะครับตัวนี้ก็คือใช้พิสูจน์ว่า สิ่งสิ่งนั้นสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นน่ะตายมานานแล้วหรือยังนะครับ